สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมภัทร จึงกานต์กุลวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของสถานการณ์ราคายางต้องยอมรับครับว่ารัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับพืชเศรษฐกิจหลายๆตัวของประเทศแล้วก็ยางคือหนึ่งในนั้นที่ผ่านมาปัจจัยเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะความต้องการยางที่ลดลงมีผลทำให้ราคายางในตลาดโลกลดลงจนทำให้ราคายางที่เคยเห็นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทอาจจะต้องบอกนะครับว่าสำหรับพี่น้องชาวสวนยางคงต้องทำใจแล้วก็ปรับตัวว่าราคาแบบนั้นอาจจะไม่ได้เห็นในสถานการณ์ปัจจุบันแต่แน่นอนรัฐบาลไม่นิ่งเฉยครับและหาทางที่จะทำให้ราคายางสถานการณ์ภาพรวมทั้งหมดของอุตสาหกรรมยางนั้นดีขึ้นและสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนแนวนโยบายทั้งหมดของการบริหารจัดการยางในปัจจุบันของรัฐบาลชุดนี้เป็นอย่างไรเราจะไปพูดคุยกับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณปิติพงศ์พึ่งบุญณอยุธยานะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับ
แนวการบริหารจัดการเรื่องของยางพาราในรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านรัฐมนตรี
คือเรา เน้นสองสามเรื่องนะฮะ
ครับ
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องการลดปริมาณยางในตลาดซึ่งกำลังจะกำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าฤดูการผลิตกำลังจะมาแล้วนะครับอันที่สองก็คือ
ครับ
เพิ่มประสิทธิภาพให้กับ องค์กรเกษตรกรแล้วก็ธุรกิจเนี่ยที่สามารถดูดซับยางออกไปได้นะครับ
ลดปริมาณยางดิบ
ครับครับลดปริมาณยางดิบและส่วนที่สามก็คือการช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องแรกเนี่ยรัฐบาลได้จัดสรรเงินไป ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยเพื่อให้สหกรณ์เนี่ยได้กู้ไปเพื่อผลิต นำนำยางดิบเนี่ยไปผลิตเป็น
ไปแปรรูปไปต่อยอด
ยางประเภทต่างๆไปแปรรูปนะครับอันนี้ก็มีสหกรณ์ประมาณสามร้อยสามสิบแห่งได้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เป็นเงินสินเชื่อประมาณ ห้าพัน ล้านเนี่ยเพื่อให้ สหกรณ์เนี่ยได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองไปในรูปแบบอื่นนะซึ่งไม่ใช่รูปแบบที่ตัวเองทำอยู่นะฮะเช่นเป็นยางแท่งเป็นยางที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยกรอบวงเงินอันนี้เนี่ยยังขยับช้าอยู่เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยยังไปไม่ค่อยถึงแต่เราก็พยายามที่ผลักดันให้สหกรณ์ที่ก้าวหน้าเนี่ยทำในเรื่องที่สองก็คือเรื่องพัฒนาเทคโนโลยี
ครับ คือกระตุ้นให้ยางเนี่ยมีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์มากขึ้นตลาดจะได้ตอบรับเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับส่วนที่สามเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการที่จะให้ ภาคธุรกิจเนี่ย
ครับ
ซึ่งใช้ยางใช้ยางธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยขยายงานของตัวเองเพื่อได้ดึง supply หรือว่าดึงอุปทานลงมาให้มากที่สุดนะ
ครับ
อันนั้นก็มีวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้วก็มีคนขอกู้ไปแล้วประมาณสัก ห้าพัน
ครับ
ขนาดนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นมาตรการ ในเชิงเศรษฐกิจแท้ๆนะฮะแต่เรามีมาตรการโดยตรงอีกนิดหนึ่งก็คือว่าเดิมเนี่ยเราโค่นยางเก่า
ครับ
ปีละประมาณ สองแสนไร่ เราก็เพิ่มให้โค่นยางเก่าเนี่ยประมาณ ปีละสี่แสนไร่ซึ่งเพิ่มขึ้นเท่าตัว
อืม
ไอ้การนี้มันทำให้ต้นยางเนี่ยไม่มียางออกเพราะมันโดนโค่นไปแล้วไปใช้ขายไปทำอย่างอื่นนะฮะแล้วในขณะเดียวกันยางที่ขึ้นใหม่เนี่ยก็ใช้เวลาอีกหกปีเท่ากับเป็นการยืดระยะระยะเวลาที่จะทำให้ supply ยางใช่ลดปริมาณผลผลิตครับ
ครับ ลดปริมาณผลผลิตของยาง ครับทีนี้ท่านรัฐมนตรีครับเราจะทำยังไงให้พี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางเนี่ยไม่แห่ปลูกยางจนมากเกินความต้องการในตลาดทั้งตลาดภายในตลาดโลกเพราะว่าที่ผ่านมายางราคาดีมากจนคนก็แห่มาทำสวนยางกันหมด ทีนี้จะทำยังไงให้เขาเนี่ยเห็นสภาพจริงของตลาดแล้วก็ไม่เข้ามาจนราคาเสียไป
เราก็ตอนนี้ทาง ทางคณะกรรมการนโยบายยางเนี่ย ไม่อยากจะให้ขยายพื้นที่แล้วเพราะว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณสิบปีเนี่ย
ครับ
ที่ปลูกยางมันเพิ่มขึ้นประมาณเกือบเท่าหนึ่งของที่
ซึ่งถือว่าเยอะมากฮะ
ที่เคยเป็น ซึ่งถือว่าเยอะมากแต่นี้ตรงนี้เนี่ยต้องแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในในในเขต ที่ดินที่เป็นเจ้าของหรือว่าเป็นที่เช่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนเนี่ยที่มีความสำคัญกับปริมาณยางก็คือที่ที่พวกที่เข้าไปอยู่ในเขตป่าสงวน
อ๋อเข้าไปบุกรุกที่แล้วไปปลูกสวนยาง
นะฮะ จะเรียกว่าบุกรุกหรือไม่อันนี้ยังไม่ทราบแต่เขา
สุดแท้แต่ครับ
แต่สุดแท้แต่แต่ว่ามีการครอบครองในพื้นที่ที่เป็นเขตที่ดินของรัฐโดยไม่มีเอกสารนะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย เรายื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาไม่ได้
ครับ
เพราะว่าถือว่ายังไม่มีสิทธิในที่ดินเหล่านั้นนะฮะ ขณะนี้เนี่ยกำลังเจรจากับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่าว่าจะจะทำอย่างไร กับสิ่งเหล่านี้คือต้องเข้าใจว่าเมื่อต้นยางมันไปอยู่ในที่ที่ ที่ที่เป็นที่สาธารณะเนี่ยนะฮะแม้จะห้ามทำอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าการกรีดยางก็ยังดำเนินอยู่ความหมายก็คือว่าไอ้
อืม
supply ของยางเนี่ยที่มาจากตรงนั้นมันก็ยังอยู่ไม่ว่าจะวางมาตรการยังไง
ครับ เพราะฉะนั้นต้องลดปริมาณที่ออกมาจาก
เพราะนั้น ต้อง ใช่ใช่ฮะ
กลุ่มนี้ให้ได้
ก็มีคนเขาอยากจะโค่นนะฮะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ติดปัญหาข้อกฎหมายนิดหน่อยเพราะว่า ทรัพย์นั้นมันติดอยู่บนที่ดินของหลวง
ครับ
ที่ไปโค่นเนี่ย
ก็เหมือนไปทำลายของหลวงอีก
ก็ไปทำลายของตัวเองยังไงอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นปัญหาที่เราต้องดู
อ๋อ แสดงว่าต่อไปเรื่องโซนนิ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำนะ
โอ้สำคัญมากเลยฮะสำคัญมากแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราไม่ใช่สังคมนิยมไม่สามารถจะบอกว่าคุณปลูกนี่คุณปลูกนี่คุณปลูกนี่ตรงนี้ทำไม่ได้นะฮะสิ่งที่ต้องทำก็คือพยายามที่จะสร้างแรงจูงใจเนี่ย
ครับ
ให้ให้กับให้กับให้กับเกษตรกรเช่น
เป็นเชิงขอความร่วมมือไม่ได้เป็นการบังคับ
ใช่เป็นเครื่องของความร่วมมือแล้วก็ไม่ใช่ว่าไปเปลี่ยนทั้งหมดก็แล้วแต่ว่าใครสมมติมีสิบห้าไร่
ครับ
ปลูกยางอยู่สิบห้าไร่ บอกไม่ไหวแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ไม่จำเป็นจะต้องแก้ทั้งสิบห้าไร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าไปเข้าในเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ก็อาจจะกันไว้แค่ห้าไร่เพื่อจะทำอย่างนั้นก็ได้นะฮะนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นเรื่องที่พยายามจะทำ
ครับ ผมถามอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของเงินเซสที่เรียกเก็บจากผู้ประกอบการส่งออกยางแล้วเขาไปผลักภาระให้กับชาวเกษตรกรเรื่องนี้ทางรัฐบาลทางกระทรวงเกษตรจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้าง
นะ คือขณะนี้ก็มีข้อเสนอว่าการเก็บ ทางด้านของของผู้จ่ายนะฮะการเก็บเป็นระดับขั้นเนี่ยมันทำให้ความสามารถในการส่งออกของเรา
ครับ
ด้อยลงซึ่งก็หมายความว่าถ้าราคายางเท่านี้จะเก็บเท่านี้ถ้าราคายางสูงขึ้นก็จะเก็บสูงขึ้น
ครับ ครับ
เขาก็ขอให้พิจารณาเป็น flat rate ซึ่งขณะนี้เนี่ยเรากำลังดูอยู่ว่าถ้าอัตราคงที่เนี่ยมันจะเกิดผลยังไงบ้างนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่รับข้อเสนอนะเอาไปพิจารณาดูว่ามันจะเกิดผลยังไงบ้างนี่ส่วนการนำไปใช้เนี่ยถูกถูกถูกข้อจำกัดทางกฎหมายเพราะว่าต้องไปใช้ในเรื่องวิจัยใช้ในเรื่องการโค่นยางใช้ในเรื่องที่เกี่ยวกับองค์กรเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาเงินก้อนนี้ไปสนับสนุนในเรื่องอื่นเนี่ยไม่ได้นะฮะนอกจากจะแก้ไขกฎหมายครับ
ครับแล้วถ้าอย่างนี้สิ่งที่ชาวสวนยางเขาอยากจะเห็นราคายางกลับไปดีเหมือนเดิมแต่ว่ารัฐบาลก็ยืนยันว่าในแง่ของการเข้าไปอุดหนุนด้วยนโยบายประชานิยมอย่างที่ผ่านมาคงจะเป็นไปได้ยากก็เลยมีคนถามกันว่าแล้วทำยังไงให้ราคายางนอกจากจะจำกัดปริมาณอุปทานแล้วเนี่ยนะครับแต่ในฝั่งของพี่น้องชาวเกษตรกรที่จะพอลืมตาอ้าปากได้จากการขายยาง ไม่ย่ำแย่เหมือนสถานการณ์ราคาที่หลายคนตอนนี้ออกมาค่อนข้างจะโอดโอยกันอันนี้ทางกระทรวงเองจะเตรียมรับมือยังไงครับ
คือกระทรวงเองเนี่ยพยายามที่จะ ติดต่อกับผู้ซื้อจากต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ให้มาซื้อยางในแหล่งรวบรวมยางของเราโดยตรง
อืม
คือเป็น spot market นะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยก็คงทราบกันดีว่ายางนี่เป็น
ครับ
commodity ซึ่งขายกระดาษกันที่ที่ต่างประเทศนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งเพื่อเพื่อที่จะว่า
เพื่อตัดคนกลาง
ตัดตัดออกไปบางส่วนคงไม่สามารถจะตัดได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขาเขาทำเรื่องนี้กันมานานแล้วนะฮะ
อ่า ครับ อ่า
อันที่สองก็คือเอ่อ เราพยายามที่จะสร้างตลาดพวกนี้ให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับโดยให้สหกรณ์มามีส่วนร่วมแล้วก็กรมวิชาการเกษตรซึ่งทำอยู่แล้วนะฮะให้ให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นอันที่สามก็คือเรื่องของข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะฮะยังไม่ค่อยถึงชาวบ้านเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ก็คงจะต้องมีการปรับปรุง อันนี้ถามว่า พวกเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยได้หรือไม่เนี่ย ผมก็คิดว่า ถ้าดำเนินนโยบาย สามสี่ อย่างพร้อมกัน
ครับ
หนึ่งหาคนมาซื้อจากตลาดตรง
ครับ
นะฮะ สองก็คือ
คุมการผลิตให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม
คุมการผลิตให้ให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมสามอุตสาหกรรม
ครับ
ดึงเข้ามาใช้ภายในประเทศให้มากมากเขายิ่งขึ้นเนี่ย
ครับแล้วก็เพิ่มมูลค่าของตัววัตถุดิบด้วย
ครับ ครับอันนี้ก็อาจก็คงช่วยได้นะฮะ
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นเวลาของเรามาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีอยากให้ท่านรัฐมนตรีฝากเป็นกำลังใจก็แล้วกันนะฮะให้กับทางพี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางว่าอยากให้มีความหวังเพื่อจะ รอนโยบายต่างๆของรัฐบาลที่จะออกมาเพื่อช่วยพยุงทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้อย่างยั่งยืนในอุตสาหกรรมยางเชิญเลยครับ
ก็ รัฐบาลมีความเห็นใจประชาชนมากนะฮะรัฐบาลอยากจะช่วยประชาชนทุกคนนะ ท่านนายกเองก็มานั่งเป็นประธานในคณะกรรมการนโยบายยางซึ่งเดิมๆไม่ค่อยมีท่านให้ความสนใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างๆที่จะออกมาเนี่ยมันจะยังมีอีกนะครับไม่ใช่ว่าหยุดแค่นี้ไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางด้านการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนก็ตามมาตรการในเรื่องของการไปคุยกับเพื่อนบ้านเนี่ยให้มีข้อตกลงที่
ครับ
ดำเนินการไปได้ไม่ใช่ตกลงแล้วหยุดเฉยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาสต็อกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาเสถียรภาพของราคา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้ว่า เกษตรกร ต้องคอยสดับรับฟังรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะไม่มีวันทิ้งเกษตรกรเป็นอันขาดนะครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังนั่นคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณปีติพงศ์พึ่งบุญณอยุธยาที่บอกว่ารัฐบาลไทยไม่เคยทอดทิ้งแล้วก็ตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเรื่องของราคายางพาราอย่างเต็มที่ซึ่งก็ต้องขอให้พี่น้องชาวสวนยางรอแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่รัฐบาลกำลังเดินหน้ากันอยู่ด้วยนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วช่วงต่อไปพบกับรายการ Now or Never สำหรับวันนี้ผมภัทร จึงกานต์กุลและทีมงานขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ